กินง่ายครับ
เอา
ได้คนไม่รู้เรื่องจากอาโทไปว่า
ขึ้นไปสิ
ว่า
หนทาง
ก็เก่งมันจะดีกับดีเพราะอยู่ทาง
ถ้าเปิดอันนี้กันเผื่อ
นี่ก็เข้มไปเนาะ
มันรถขึ้นมั่ง
นี่ อุ้ยหนาวมาก
วือ
ว่าที่ดีๆที่ผมผมนั่นเป็นคาร์บอนมันเป็นปากแดงเลย
เข้ามา หนาว มันอยู่ใต้ต้นไม้
ใช่ครับ มาขายนี่เลย
ว้าว เย็น
เห็นมากเลย
เนาะ ต้นใหญ่มากเลยอะ
พื้นที่แห่งนี้ อ้าวไม่เห็นทุกคนยังไง
ทำประโยชน์ทำกิน ดอยช้าง
โอ้ สวย
ว้าว นี่กะ
อีกา
เป็นมานี่ให้เหมาะเลย สร้างมีน้องน้ำเนาะ
โอ้เย็น
นี่แสดงมีคนมากลางอยู่เนี่ย
มันเป็นระดับนี้เลยเนาะ
ว้าวตอนเจ้าทัพมีทะเลหมอกในงานมาแล้วนี่ เงาห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้
<laughs>
สวยเลย
หลักฐานเห็นเห็น
เขามานั่งได้ไงมันใจกลางเตี้ยไง
เอาละ จะแบบพวกนี้ป่ะเดี๋ยว โอ้ไหนเนาะดูขาวๆนั่น
ถ่ายตรงที่ภาษีพอ
โอ้งาม
กินง่ายครับ
เอา
กินง่าย
แก้วหนึ่งก็ได้
จะนอนหลับไหมวันเนี้ย
หลับก็หลับ
เอาอะไรดี
หลับก็หลับ
ไม่หลับก็ตบได้
ตามกลิ่นเลยครับ บีบแล้วก็เปิด
อย่าว่าเราก็แนะนำเขาไปสิ
เออ
เออ
มันเป็นยังไง
อ่า
พ่อค้าเนี่ยแนะนำไม่เป็นกันเนี่ย
ตัวนี้
อะไรบ้างนะเว้ย
เนเชอรัลนี่เป็นอะไรนะคะ
อ๋อเป็นเป็น natural คือตัวเป็นกาแฟเชอรี่
natural นี่คือกาแฟ
มันจะมีความหวานความหมัดความอะไรพวกนี้มันจะออกทงกลิ่นไว้นิดๆครับผม
อ๋อ แล้วก็อันนี้อะไร
อันนี้ตัววอชใช่ไหม
อันนี้ wash ครับ
ฮะ
What คืออะไร
อ๋อวอชนี่คือเป็นกาแฟกะลาที่สีแล้วเป็นตัวกาแฟกิน กาแฟตัวสะอาด ไม่มีกลิ่นมาไม่มีกลิ่นอะไรเลย
อ๋อ แล้ว honey อ่ะ ไม่รู้เออ
อ๋อ honey หมดไปแล้วครับ
นี่ นี่
นี่อะไรฮอน
อ๋อมีอ่านี่อันนี้ครับ
อ๋อ honey
อันนี้คือ
อ่า
อ๋อ honey เนี่ยจะเป็นตัว คือมันเราไม่ได้ไปล้างเมือกไม่ได้ไปล้างอะไรแล้วเราไปตาก
ตากแล้วก็เอามาเลย
มันจะนุ่ม มันจะ soft มันแต่ละ process เนี่ยมันจะมีรสชาติเฉพาะของแต่ละรสชาติคือแต่ละ
เฉพาะของมัน
process ไปเลย
เอาตัวนี้ดีกว่าลองชิม
อืม อันนี้ชื่ออะไร
อ่ะ
อยากจะให้ ผมไม่ไม่ได้อยากอธิบายอย่างนี้เพราะว่าคือเราอยากให้ความชอบตัวเองเลยครับเพราะว่าเราอยากให้เปิดดมกลิ่นแล้วก็ชอบตัวไหนคือเลือกตามสิ่งที่เราชอบ
ครับ ตัวนี้เลย
ครับถ้าแนะนำก็ไม่รู้จะแนะนำตัวไหนดีเพราะว่ามันต่างรสชาติต่าง process ครับครับ
ได้ฉลอมได้กินกาแฟแท้
ใช่อันนี้ถ้าเป็นกาแฟกาแฟ
อันนี้ฉันภาษี
ถ้าคือแท้ๆคือมันจะตัว
ข้างรถอ่ะไม่ได้
slow dry เพราะใน natural นี่แหละ คือไม่ต้องไปสีไม่ต้องไปอะไร คือเราเก็บมาล้างตากอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะมีความหวานของเชอร์โลนเชอรี่อะไรคือหมักหมมในตัว
อืม อืม
เออ ถ้าเราไปหมักสี่ห้าคืนหกเจ็ดคืนเจ็ดแปดคืน มันจะออกพวกไวน์พวกอะไรเนี่ย มันจะออกไปตรงนู้น
อืม
แต่ว่าถ้าตัว slow dry อย่างเงี้ย มันจะออกกลิ่นมานิดๆมันจะออกนุ่มจะ soft จะหวานอย่างเงี้ย เพราะมันในเมล็ดกาแฟน่ะ เป็นเบอร์รี่ป่าชนิดหนึ่ง
อืม
มันจะมีเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานในตัว
อืม ใช่ใช่ใช่
ครับผม
มีเยอะมากเลยเนาะกาแฟเนี่ยเนาะ
ครับผม มีเยอะ แต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มันก็มี
ข้างในตุ้มเป็นไง
ข้างในเป็นอะไรคะ
อืม
อ๋อ
ไม่มีอะไร
ถ้าข้างบนนี่จะ
มันต้องชั่งด้วยเหรอ
ข้างบนนี่จะเป็นพระธาตุ
ครับ
อ๋อ
เป็นเป็นพระธาตุสักการะได้เลยเพราะว่า
อ๋อ
เพื่อความนิ่ง
น่าจะมี
ครับ
เอาพระ
อ๋อ
แต่ละแก้ว
แก้วมรกตไปวางแล้ว
อ๋อ
ตรงตรงบง
รสชาติมันจะนิ่งใช่ไหม
หัวเขานี่เลยครับตรงตรงไม้
ใช่ครับ
ข้างบนนี่เลย
นี่เลย ครับผม
คนกินกาแฟมันต้องรู้หมดนะ
ถ้ากางเต็นท์ตรงนี้ได้นี่ตอนเช้าเนี่ยขายดีเลยนะเนี่ยกาแฟเนี่ยนะ
อันนี้ไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรเจ้า
อืมบน
เออใช่อืม
หน้าที่เขาก็เลยไม่อนุญาต
ไม่บนนี้คือเขา อันตรายด้วยเขาไม่ให้กางเต็นท์
อืม
อันตรายเขาดูแลไม่ทั่วถึงด้วยอะไรด้วย
บดมือ
มันไม่รู้ว่าใครอันตรายเที่ยว
บดมือกับเครื่องนี่รสชาติต่างกันไหม
มันก็ไม่น่าต่างนะครับ
มันจะกินต่างกันนิดหน่อย
อ๋อมือกับเครื่องใช่ไหมครับ
จะต่างกันนิดหน่อย
อ่า
ต่างครับ ต่างเพราะว่าเครื่องเป็นมอเตอร์มันใช้ไฟฟ้ามันลองใช่ปะล่ะแต่ว่านี่คือมันเรา
รสชาติมันจะเปลี่ยนไป
กำหนดได้อะไรได้
รสชาติมันจะหายไปหน่อย
อืม
คือมันจะเข้มไปหน่อย
อืมอันนี้จะเข้มข้น
ประมาณ ครับผม
อืมเออดมเนาะ
แต่ว่าถ้าตัวบดธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะโอเค
อืม
เป็นไง
กว่าถ้าสำหรับกาแฟดริปนะ
อืม
ฮะ
นี่นะ
จิ้มจะได้น่ะดม
หอม
ผมครับ
เปิ้นเฮาบ่ค่อย
ฉันก็แยกความแตกต่างไม่ได้อยู่ดี
เออใช่
จมูกจมูกเธอไม่ได้กลิ่นแล้วใช่ไหมแย่เลยนะ
เปิ้นต้องวัดต้องตวง
ให้มันเป๊ะรสชาติจะได้กลมกล่อม
ไงเธออย่าบังแสงแดดฉันสิเออนี่ เดี๋ยวนี้คนนิยมกินเนาะ
ครับ
ดริปเนาะ
ถ้าคนรู้ ถ้าคนรู้เรื่องกาแฟเขาส่วนมากเขาจะนิยมดริปมากกว่า
อืม
ถ้ากาแฟเข้มไปอะไรไปนะมันเสี่ยงต่อมาลงมะเร็งด้วยอะไรด้วยไง ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปอะไรทั่วไป ถ้าสมมติถ้าเราเข้าร้านใช่ไหม ก็มีแค่เมนูเย็นเมนูอะไร คือเขาใช้กาแฟเข้ม แต่ว่าถ้าเกษตรกรคือเราไม่มีงบไม่มีอะไรไปลงขนาดนี้ คือของเรากาแฟดีกินแต่ว่า เกษตรกรแต่ละคน ทรัพยากรในการไปบริหารแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
คือไม่เหมือนรายใหญ่พวกเนี้ย คือเขาไม่รู้ว่ากาแฟตัวไหนบ้างอะไรบ้าง แต่เกษตรกรแต่ละคนเนี่ย คือเขาอยากจะเอากาแฟของสวนตัวเองไปพัฒนาเป็นตีแบรนด์ของตัวเองจะดีกว่า
กาแฟที่อร่อยอร่อยที่สุดนี่ต้องกี่ปีหรือว่าไม่มี
อืมเกี่ยว
กาแฟอร่อยเนี่ยมันคืออยู่ที่ว่า สำหรับคนชอบ
ชอบชอบ
กินแล้วอร่อยก็น่าดีที่สุดแล้วครับ
กินแล้วอร่อยแต่ว่าแนะนำที่เขานิยมบูมบูมดังๆตอนนี้คือเกอิชา
อ๋อ
เกอิชาปานามา
เกชาคืออะไร
คือเป็นกาแฟสายพันธุ์ชนิดหนึ่ง
พันกับ อืม
อ๋อ เยอะเนาะกาแฟแบบนี้เนาะ
เยอะครับกาแฟมีเกือบสองพันกว่าสายพันธุ์ สองสามพันสายพันธุ์ ถ้าทั่วโลกเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่า ขนาดแค่กาแฟ
สีออกมายังชาเลยเหรอเนาะ
เมล็ดสีแดงกับสีเหลืองก็ต่างกันแล้ว
ครับ
รสชาติจะต่างกัน body ถ้าเมล็ดกาแฟสีแดงอะ body มันจะหนักหน่อย ก็จะมีน้ำตาลแค่ตัวเดียวในเมล็ดกาแฟสีแดงเนี่ยนะ ถ้าเป็นสีเหลือง มันจะนุ่มจะ soft body มันจะน้อยลงมาหน่อย จะหอมจะนุ่ม
แบบนั้นอ่ะเผื่อรถจอดอ้าวไม่ใช่
ใส่กาแฟปริมาณต่อใดน้ำต่อใดนี่ต้องหู
ครับ
เขาชงไปเลยนี่ก็หมล้ำนะ
ครับ มันจะไม่นิ่ง รสชาติมัน อันนี้เราชงขายก็เลยต้องวัดชั่งตวง แต่ถ้าชงกินเองก็
อืม
แล้วแต่เลย
แล้วแต่
ใช่ครับ
น้ำน้อยก็จะเข้มถ้าน้ำมากก็จะ
ครับ
จืดไป
ใช่ครับ
ทำแบบนี้เพื่ออะไรคะ
ลดอุณหภูมิของน้ำด้วย แล้วก็ให้ มันเข้ากันด้วยครับ
อ๋อ
ดีไม่ค่อยหนึ่งนะ ไม่ย่อย
คนมีฐานะเนาะแบงค์ร้อยเนี่ยเนาะ
ที่ฉันก็เลี้ยงนะ
ได้เหรอ